สวัสดีครับ FC ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ครับ ถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้าเนาะ ซื้อมาแล้วเรียบร้อยครับ ของแคนโต้ครับนี่ ในราคา 180 บาทครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ แล้วก็ไอ้นี่ตัว ไอ้ยางฮองถังน้ำมันครับนี่ ซื้อมาสามอัน ตัวละของ Honda เด้อครับนี่ Honda GX35 ครับ ตัวละ 50 บาทครับ อยู่ร้านค้าแถวบ้านนี่แหละ สามตัวเลยครับ ซื้อมา นี่ครับ นี่ยางรองถังน้ำมันครับ สามอัน ใหม่ๆ แกะกล่องเลยครับ ถือว่าราคาแพงอยู่ครับ <laughs> อันละ 50 บาท ตัวละ 50 บาท ครับ เดี๋ยวเรามาแกะถังน้ำมันครับบัดนี้ ซื้อมาก็บ่รู้ว่ามันถืกรุ่นบ่บุ เห็นแต่ว่าแคนโต้ แคนโต้ก็จัดการซื้อเลย ครับ ป๊าด หนาดีครับ ถังหนาดี ว่ามันสิใส่นำกันได้อยู่ครับนี่ ป๊าด ครับ ของแท้เลยครับ 180 บาทครับพี่น้อง แกะถุงกันเลยครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ หนา พลาสติกหนาดีครับ มาตรฐานดีอยู่ นี่ของแท้เลยครับ มีสายน้ำมันให้ครบพร้อมครับ ฝาปิดก็โอเคครับ ใช้ได้ แน่นหนาดีครับ นะครับ ต่อไปเราก็ขันน็อตออกครับนี่ ใส่น็อตหกเหลี่ยมครับ หกเหลี่ยมตัวเล็ก น็อตมีอยู่แปดตัวครับพี่น้อง ขันหกเหลี่ยมออกเลยครับ อาจจะช้าจักหน่อยเลยนะครับพี่น้อง เครื่องเก่าแล้วครับ ซื้อมาหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ใช้ได้ดีอยู่ เครื่องยังโอเคอยู่ครับ โอ้ แน่นมาก หกเหลี่ยมนี่ใส่ขันสี่ตัวครับ น็อตสี่ตัวหกเหลี่ยม ได้แล้วครับ บัดนี้ขันน็อตตัวนี้ครับ สองตัว เดี๋ยวพี่น้องอาจสิบ่เห็นครับ น็อตหัวแฉกครับ โอ้ แน่นครับ แน่น ขันแน่นมาก ของเก่านี่มันแตกแล้วครับถังน้ำมันมันบ่แม่นยี่ห้อของมันครับ ไอ้ซื้อของอัน Honda มาใส่ครับถังเก่ามันน่ะ ตากแดดโดนอะไรมันเลยกรอบเบิดครับ ครับ นี่อีก2ตัว นี่ก็น็อตหัวแจกคือกันครับ ซื้อหลายปีแล้วยี่ห้อนี้ เคนโต้ ซุมื้อนี้ก็หลายยี่ห้อแล้วครับเครื่องตัดหญ้า น็อตตัวใต้ครับ เดี๋ยวหาในห้องก่อน ครับขันน็อตตัวใต้ออก2ตัวครับ ขันออกเลยใช้หกเหลี่ยมคือกันครับพี่น้อง โอ้อันนี้ ดินครับดินเขาอัดเต็มเลย ขาดจ้อย <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ครับ ฝาถอดออกแล้วเรียบร้อยครับนี่ ร้านดึงกันใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับถอดออกแล้วเป็นลักษณะนี้ครับบัดนี้ก็ ถอดสายน้ำมันออกครับพี่น้อง ถอดสายน้ำมันออกครับ เปลี่ยนเบิดแหละเพราะว่ามันเก่าแล้วครับสายน้ำมันแข็งเบิดแล้ว เบิดสภาพครับ ของปลอม สายบดี โอ้แน่นครับพี่น้องแน่นคัก สายเก่ามันหมดสภาพแล้ว เรียบร้อยครับบัดนี้ นะครับบัดนี้ก็ เอาถังน้ำมันออกเลยครับ โอ้นี่ครับ ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยครับ ถังเก่ามันเป็นของ Honda ครับนี่ ซื้อมาดัดแปลงเอาครับ ดัดแปลงเอาก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับเดี๋ยวนี้มันแตกแล้วนี่ห้อยแตกมันนะ ครับเอากาวติดไว้ครับ ถังเก่ามันแตกครับ ใส่อันนี้ถังนี่ก็ใส่มาหลายปีแล้วนะครับ ซื้อมาร้อยกว่าบาทครับ นี่บัดนี้เขาก็เปลี่ยนของใหม่เลยครับบัดนี้ใส่ของใหม่ เขาก็ใส่ลูกยางก่อนครับนี่ลูกยางรองถังน้ำมันครับนี่3ตัว ยัดเข้าไปตามช่องนี่ครับช่องอยู่ทางข้างมันนี่ เข้าไปเลย อีกตัวหนึ่งก็ ใส่ฝาครับนี่ ใส่ตรงฝาตรงมองนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่เราก็ประกอบถังน้ำมันเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ตรงเป๊ะครับตรงรุ่นเลยครับซื้อมา นี่ครับ ใส่ตาม เขาในร่องแล้วเรียบร้อยครับ นี่ ตรงล็อกอยู่ครับ นี่ตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับบัดนี้เขาก็ใส่ฝาหลังครับ ใส่ฝาขอบ นะครับ นี่ก็ใส่ฝาขอบครับ ลูกยางถังน้ำมันก็ใส่แล้วเรียบร้อยครับนี่ เวลาใส่ก็ให้มัน ตรงหูครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ นี่ก็ประกอบขันน็อตครับพี่น้อง สายถังน้ำมันก็ยังค่อยใส่ที่หลังครับ ยังค่อยมาสูบขอที่หลังก็ได้ ช่วงนี้ก็ขันน็อตก่อนครับ นะครับบัดนี้ขันน็อตเข้าไปเลย เหมือนเดิมครับน็อต ใส่มันถึกหม่องครับ น็อต8ตัวคือเก่าแหละครับพี่น้อง โอ้ได้ถังน้ำมันใหม่แล้วบัดนี้ ขอทายอยู่ดอกพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้นะครับ การให้ครบทุกตัวครับ คันวางตากแดดหลายมันก็กรอบเด้พี่น้อง ถังอันเครื่องตัดหญ้าวางตากแดดหลายถังมันก็กรอบครับ แตกไว แต่ว่าก็คุ้มค่าแล้วว่าใช้มาหลายปีแล้วครับ คุ้มค่าอยู่ นะครับ ขันน็อตเข้าให้เรียบร้อยครับ กรอบเข้าที่เดิม แจหกเหลี่ยมเหมือนเดิม ขันให้แน่น ค่อยบ่หลุดออกครับพี่น้อง ขันให้แน่นครับ เปลี่ยนเองง่ายๆครับ บ่ต้องไปให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนให้ยาก ว่าแต่เฮาซื้อของมา ประหยัดเงินไปอีกครับ คันเฮาไปให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนให้ก็เสียหลายบาทครับ เฮ็ดเองอยู่ก็เปลี่ยนเองเลยครับพี่น้อง น็อตด้านล่าง ตัวนี้ก็ใส่สองตัว สองตัวคือกันครับ ครับ สองตัวล่างครับพี่น้อง ขันให้แน่นครับ คันบ่แน่นมันก็สิหลุดออกเนาะ เพราะว่าเวลาเครื่องทำงานเนี่ยมันสั่น สั่นแล้วมันสิหลุดออกครับ ขันให้แน่นเลย ตัวแผ่นตัวนี้ว่าสิเปลี่ยนใหม่อยู่ครับนี่ มันผุไปแล้ว มันแตกครับ เป็นพลาสติกบางๆ นี่ ดึงสายเบิ่งครับ ใส่ได้บ่ โอ้ โอเคครับ บัดนี่ละ โอ้ย บัดนี้ใส่สายน้ำมันครับ แต่ว่าสายคือสั้นน่ะ ดึงขึ้นมาได้อีกบ่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน สายมาน้ำมันเป็นสั้นๆ ครับ คันบ่ได้ก็สิได้เปลี่ยนใหม่ โอ้ สายมาน้ำมันสั้นโพดพี่น้องนี่ หันสั้นหนึ่ง บ่ถึงครับ สายสีเหลือง สิได้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ เปลี่ยนใหม่เส้นหนึ่ง เปลี่ยนใหม่สองเส้นเลยครับพี่น้อง มันสั้นโพด ครับ ของใหม่ เส้นละ 15 บาทครับ บักยาวเลยบัดนี้ สามารถตัดใส่ได้สองเทื่อครับนี่ ตัดเคิ่งได้เลย เส้นยาวครับพี่น้อง 15 บาท ถืกๆ ครับ ครบชุดเลยครับนี่ มีตัวยางตัวนี้ครับ ไอ้ตัวกรองน้ำมันครับ ครับ บัดนี้ก็ต่อสายน้ำมันครับ ต่อสายน้ำมัน สายดูดก็สิยาวจักหน่อยครับ สายระบายน้ำมันก็สิบ่ยาวปานใดครับ เสียบเข้าให้แน่นๆ ครับ เข้าให้สุด ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งเส้น เส้นสายระบาย เรียบร้อยครับบัดนี้ บีบน้ำมันเบิ่งครับ หวานมาบ่ โอเคครับ ใช้ได้ละ นี่ก็ปิดฝา ปิดฝาคาบู ฝาคาร์บูเรเตอร์ ครับ ฝาปิดถังน้ำมัน นี่ ปิดฝาให้แน่นครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ถังเก่า ก็เอาถิ่มแล้วครับ เก็บไว้ ถ้าฝามันนี่ ฝาใส่ได้อยู่ ครับผม พอปานของใหม่เลยบัดนี้ เปลี่ยนแล้ว ของใหม่คักๆ แล้วเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ครับ เติมน้ำมันเต็มถังแล้วเรียบร้อยครับ บัดนี้เรามาลองสตาร์ทเครื่องเบิ่งครับ เปิดสวิตช์ เรียบร้อยครับผม ติดแล้ว น้ำมันก็ไหลดีครับ โอเคอยู่ ถังเก่าก็ โอ้ สภาพ เบิดสภาพแล้วครับ ถังเก่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ